ฉลามกบจัดให้ LDA 4 ประตูปี 2021 นะ วันนี้จัดให้ในราคา 529,000 งวด 8,800 ตลอดสัญญานะคะคันนี้เพิ่งเข้าใหม่ตัวรถสีบรอนซ์แบบนี้เลยกระจังหน้าเขี้ยวโครเมียมใหญ่ ๆ แบบนี้นะคันนี้เดิมๆสำหรับสายครอบครัวนะคะบอดี้เดิมทุกจุดมอกเปลี่ยนอยู่ครบนะแบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้นะคะก็เดิมระบบเบรก ABS แบบนี้นะลูกค้านะ หน้าสวยๆแบบนี้ไฟตาเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะคะแม็กยางเดิมเป็นแม็กเวลใครไม่ชอบเปลี่ยนได้ปรับข้างมีไฟเลี้ยวมาแล้ว นี่เลย กระจกประตูไฟฟ้ากุญแจรีโมทกับเลขไมล์64,000 นะพวงมาลัย multi หน้าจอเกียร์ 6 สปีดนะคะ สมุดเล่มคู่มืออยู่ครบภายในจะเป็นเบาะผ้า รถเข้ามาก็อัปเดตให้ดูเลยยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ล้อแอบยื่นนิดหน่อยนะคะ กันชนท้ายกล้องมองหลังมีแล้วนะใน LA รองท็อป นี่ บอดี้สวย นี่เลยเส้าประตูเดิมๆนะคะ คือบอดี้สวยๆแบบนี้รับประกันตัวรถโครงสร้างเดิมงวด 8,800 ตลอดสัญญาใครสนใจลิงก์ไลน์มาโทรปักหมุดให้ใต้คลิปต่างจังหวัดทางเสียให้ถึงที่สุดเลยผิดมาจ้า